เฮลโลสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องสบ,บายดีเอฟซีทุกคนไลเดอร์ยินดีตอนหัาเข่าสู่สองละ่ะสไตล์สาวลาวพี่น้องมื่อนี้กับยาสิป,ปกัรทีทรงผมแลกะกับยาปูกัดที่นาให้ทุกคนปูกัรทางหลังเลยจ้ะทุกคนมื่อนี้น้องล่สีผ้าทุกคนมาชมวิวและกับชมธรรมศาสตร์อยู่ที่มองที่น้องล่อยู่นะทุกคนโอเค เบื้องล่างก่อจะเป็นผู้นะทุกคนให้ทุกคนโปกติผู้พากันเลยเนาะอย่าปกติที่รงผมเลยก็อยาที่ฟกู่ทีหน้านะจ๊ะทุกคนอาใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปของน้องหลาโมนี่ก็อย่าลืมเป็นกาลังใจให้น้องหลานในเด้อกดไลค์กดกําลังใจในทุกคนโมนี่เฮาสิผ้าทุกคนมารีวิวเส้นทางเนาะแลยก็บรรยากาศพร้อมทุกคนอาทุกคนตอนนี้เฮากอยู่ที่เส้นทางสีแยกนะจ๊ะทุกคนเนาะอยู่เส้นทางสีแยกเฮากะสีผ้าทุกคนมาส้มบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลา11โมงเสือบอกทุกคนว่าตอนนี้มันเป็นเวลา11โมงเพราะว่าคันอยู่บ้านนะละอยู่ปากเซทุกคนเวลา11โมงตอนนี้โอ้โหแดดมันจะแบบมาแหงเลยทุกคนแต่ว่าอันนี้อยู่เมืองข่าแตงนะทุกคนแดดมัน11โมงตอนนี้มันก็บ่มีฮอดแดดทุกคนมันถ้าสีผ้าทุกคนมารีวิวเส้นทางเลยก็มาชมบรรยากาศเด่นๆทุกคนตอนนี้เวลา11โมง บอหนาเสือมาจะเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคนเนาะเพราะว่ามันบอกมีแดดเลยทุกคนมันกระโคตรดีแล้วทุกคนเดี๋ยวน้องลาสิพาทุกคนอะเบงเส้นทางอยู่นี่นะทุกคนเนาะเส้นทางแล้วกับเบงพาบรรยากาศนำแล้วก็อยู่ที่นี่เต็มไปด้วยภูพาทุกคนอ,อมลังอ,อมแอวเลยตอนนี้กะเมื่อฝน,นสิโตกทุกคนเนี่ยน้องหลาสิพาทุกคนรีวิวโอ้ทางลังกะบบเหมือนจะมีแต่ภูพาทุกคนเต็มอยู่เนาะบอกเลยว่าลมพัดเนาะตอนนี้อากาศเยียนลาย อ,อากาศโคตรเย็นเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันจะมีทางลมพัดนำเราทุกคนเนาะเมืองเอาทุกคนป๋าบรรยากาศแบบว่ามันมื่นคืมแหงนะทุกคนนะทุกคนน่าจะโบเสื่อนะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา11โมงนะทุกคนเพราะว่าถ้าอยู่บ้านอื่น11โมงตอนนี้โอโ้โหออกจากเฮื่อนมาได้มันแดดตายทุกคนแต่ว่าอยู่เมืองท่าแดงนี่มันจะเย็นสดชื่นเลยสดชื่นแหงทุกคนมันเย็นเนาะลมพัดแหงทุ่น เบงทองฟ้ามันมนะืดคืนแล้วทุกคนเนาะทองฟ้ามืดคืนเลยทุกคนมือหนีเนาะเหมือนฝนสิตกนะทุกคนเดียวน้องลาสิพาทุกคนมาเบงเส้นทางอีกยังประมาณนี้ละกะันศิพาทุกคนรีวิวบรรยากาศเด็ดๆที่เหมือนคาแตกเนาะทุกคนเนาะวันนี้น้องหลักกะยูเพื่อนมาไหนไปไใสพี่น้อง้าห้านตามเคยทุกคนมันนี้กะยูผู้เดียวก็เลยเลาะท้ายคลิปประสน เมืองนั้นจะเป็นภูนะทุกคนเนาะจะเป็นภูผาอย่างไรโอ้ยภูลายนีแถวนี้ทุกคนซึ่งบรรยากาศกะโคตรดีายทุกคนเนาะเดี๋ยวห้องสีมาเบึงพลละปลูกเขาอยู่ทางนี้ทุกคนเพราะว่าใกล้ๆนี้จะมีสวนนะทุกคนเนาะจะมีสวนมันเดี๋ยวสีพาทุกคนย่างก่อนจะมีสวนมันนะทุกคนในน้ำหวัาสีพาทุกคนไปแต่ว่าอยู่ทางนี้เนะาะยากลางเวนสีจะมิชิลีทุกคนบ่คอยมีคนอยู่นะจ๊ะทุกคนบ่คอยมีคนอยู่เนาะเพราะว่า เขาเจ้าออกไยออกสวนทุกคนสิข้าวไปทางไหนวันนี้ทางล่างอันคือเขียวทุกคน,น,น,นะจะเป็นสวนมันต้นนะจ๊ะทุกคนอันเขียวทางล่างเห็นบ่จะเป็นสวนมันต้นของเขาเนาะเขาปลูกมันต้นเนาะที่นี่เนาะเขาเห็ดสวนมันต้นหรือว่าสวนกาแฟนะจ๊ะทุกคนทางนั้นก็นเป็นเส้นทาง จะไปฮงเฮียนเลียงเด็กทุกคนจะอายุม,มออ่อมๆนะทางนั้นไปแป๊บหนึ่งกะหอดหงเฮียนเลียงเด็กและกะ้วกัเส้นทางนี้ก็ไปตลาดไดเ้นการพี่นอ้องโอ้บรรยากาศวันนี้โคตรดีเลยทุกคนเออสดสื่นแหง้งทางนั้นเราจะไปเส้นเป็นเส้นทางไปตลาดอีกอย่างเลยทุกคนแล้วกะ็เป็นเส้นทางเมือปากเซแล้ว าทางนั้นก็มีแต่ผูแต่พาเต็มด้วยผูพ้าธรรมศาสติ์บบที่สวยงามแห้งทุกคนแล้วกับบรรยากาศก็ดีดีทุกคนเอยเซิงเฮาก็บ่เคยสัมผัสบรรยากาศจากักซีเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา11โมงทุกคนเสียงบ่ว่า11อโมงมันจะบรร่มนะีแดดเลยทุกคนโอ้สดสื่นแห้งเดี๋ยน้องหล่าสีผ้าทุกคนสมวิวห่อหอ,หอเพื่อนของน้องหลาห่หลาเนาะว่ามื้อนี้น้นงนนองหลา่าเหแบบนะ <laughs> ็ดยังแน่มื้อนี้น้องหลา่าซักผ้าทุกคนเออเซิงซักผ้าแบบบ่มีแดดเลยนะโอเคเดี๋ยน้องหล่าสีผ้าทุกคนสมบรรยากาศ เรารอเพื่อนเนาะลากาซึ่งน้องหล่าก,ก็เคยพาเคยพาทุกคนามาชมสวนดอกไม้แล้วน้ทุกคนเนาะแต่ว่ามนีเขากระสิพามาชมอีกรอบนึทุกคนมนีโอดอกไม้งามแห้งทุกคนทุกคนเขาสิพาทุกคนมารีวิวตั้งแต่นอกจนหอดในเนาะอันนี้เป็นพักกระเพราเด้อทุกคนพักกะเพราเนาะเอาไปพัดกะเพราไกล้กะเพราอ๋อยังก็ไดเนาะ เผาปลาเผาไก่เผากบโอ้ยสุดยอดเผาหมูนะกระไดเบิดทอนสีแนวแล้วก็มีผักหอมเนาะหอม,หอม,ห,อมหอมอย่างนี้ทุกคนนี่มีผักหอมปลูกแบบหลังบ้านเนาะทุกคนเนาะปลูกเออว่าแม่หลังบ้านเลยนะบ้านอันนี้เป็นหอมที่เฮากินได้เนาะกินกับลาบปูลาบปลาเนาะลาบหมูลาบไกนะ่ลาบ,ลาบ,ลลาบยังก็แล้วแต่แล้ว,แต,แ,ลวแต่สิล,ลาบเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ลาบยังก,กระไดทุกคนอ่าเดี๋ยวเอาสิพาทุกคนอันนี้ก็ เป็นทางเลาาเอิญผักบัวละผ้าทุกคนทางไทยเอิญยังเนาะน้องหละก,กับุ้หัวนี่เป็นผักบัวละผ้าเด้อกินกับยังกระไดก็เฮาสีผ้าทุกคนข้าไปเบิ่งส่วนกันเนาะผักผอกผักแพวทุกคนเริ่มต้นจากนี่เนาะอันนี้กะเป็น ดอกไม้ดอกไม้อีกอย่างเนาะทุกคนนอ้องน้องละก็บ,บ่ฮูหซื้อมนันเนาะแต่ว่าน้องละเห็นมันงามดีทุกคนน้องละกันเลยสิพาทุกคนมารีวิวเนาะเบงโองสวยงามแฮงทุกคนแต่ละกกแต่ละดอกแต่ละอันเพิ่นซื้อมาทุกอย่างเลยทุกคนแบบว่าซื้อน้ข้ามาเนาสั่งออนไลน์แล้วก็มาปลูกนะทุกคนแล้วก็คอยขยายเนาะเพิ่นซื้อมาบ่หลน์เพิ่นซื้อมา,า,อมาทือละกกสองกกนั่นแหละนะทุกคนนี่เดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนเข้าไปในเนาะ นี่จะเป็นน้ำที่เพิ่นต้งไว้เราะีิหดดอกใหม่นี่แหละเอากระค้าม,มาอึ้บพี่น้องนี่ฮอสิีพาทุกคนมาเบิ่งเนาะกอ,อันนี้บอที่เพิ่น่าซื้อมาบทุกอันเนี่ยก็ซื้อมาเนาะนี่ดอกไม่ดอกตอกทุกอันทุกแนวก็ซื้อมาโดยเฉพาะทุกคนเนาะโทรก็ซื้อมานะซึ่งมันก็นงามแฮง นี่เป็นดอกอีกยังบูฮูทุกคนน้องหลาบูฮูเนาะนี่มันจะถือน้ำลายโพดมันก็จะนาำทุกคนราวะดอกพวกนี้บใไฮถึกน้ำเนาะถึกน้ำลายมันสีนาำนะจ๊ะทุกคนนี่ทุกคนดอกใหม่โอ้สวยหามแห้งนี่มันกับทเป็นดอกเลยทุกคนดอกตัวนี้เนาะสวยงามแห้งเด้อสีบอกทุกคนจ๋านี่ดอกใหม่ที่เพิ่นปลูกไว้เนาะเพิ่นเนียเพิ่นแต่ละอันเพิ่นสืออันดอกอันนี้เนี่เอาปลูกเอาใบมันปลูกทุกคนเอาใบมันปลูกเนาะให้มันถึงดินในจักน้อยมันก็เกิดแล้ว มันถือดินจักหน่อยเนาะป่าจังสันเดี๋ยมันก็เกิดเองมันนี่ดอกไม้ซึ่งน้องลาประทับใจแหงดอกไม้อันนี้ทุกคนเห็นบ่งามแหงเนาะน้องลาประทับใจที่สุดเลยดอกไม้แต่ละอันแต่ละแนวมีแต่ดอกงามๆทางนั้นเลยทุกคนตะบองหอกตะบองเพชรเนาะมีตะบองเพชรเลยวกะอีหยังหลยหลายอย่างเลยทุกคนเนาะนี่ดอกไม้ดอกตอกสวยงามแหงทุกคน ทุกน้องลก่กะพาทุกคนมาเบิ้งแล้วเบิ้งอีกทุกคนเนาะเพราะว่าน,น้องล่มักแหงใครที่ว่าอยากได้หรือว่าอยากนี่ก็มาสื่อใดเดินนี่เนี่ทุกคนค่ะมันถึกถ้ามาถือมันกะสีป่งเนาะนี่นี่นมันกะสีป่งเลยทุกคนดอกใหม่เนาะเดี๋ยวตอนนี้เจ้าของเพิ่นก็มาอยู่ไปเหตุงานทุกคนก็เลยว่ามีภัยเบิ้งมาสัน้น <laughs> เจ้าของเพิ่นไปเหตุงานอยู่เวียงจานทุกคนนี่เนาะทุกคนเอ่ยงามบอ นองหลาว่างามนทุกคนอ่าเดี๋ยวตอนนี้น้องหลากรพาทุกคนรีวิวดอกใหม่ไวส้สนีก่นนอนเนาะมานี่เดี๋ยวนองหลาสิพาทุกคนเดินรอดหอบบานเลยเนาะทุกคนเอ้ยจุมน้านพาทุกคนนี่หมากลำใหญ่ทุกคนแต่มันยังทันใหญ่เธออ่านองหลาสิพาทุกคนมารีวิวท่านกับเป็นเพื่อนที่น้องหลาอยู่นะจ๊ะทุกคนมันกะเป็นเป็นแบบตูบเนาะทุกคนเนาะ จะมีกกกล้วยกกยางแหละที่รังบานทุกคนโอ้ยตอนนี้เขาเจ้าก็เริ่มเปิดโทรคงแลวทุกคน10อดโมงเด็กเขาเปิดโทรคงนี่ก็จะเป็นต้นดอกคูนทุกคนต้นดอกคูนเนาะต้นดอกคูนเนาะทุกคนอันนี้ก็ต้นดอกคูนคือกันเนาะแลวก็มีกกหมักคุง้งแลกะการอันนี้คือกกมากนะทุกคนพา้าวัันเคยเห็นเนาะกกมากที่ผูเท่าเราเขียวมากนะทุกคนหนวมันกำลังเป็นมากเนาะมันแร้วัาานใหญ่เถอะทุกคนหมดก็บเต็ม อันนี้คือกกมากเลยทุกคนเนอที่คนลาวเขาในิยมปลูกเพราะว่าเขาจะเขียวมากกันคนส่งข่อยก็โอ้กใจทุกคนเขามาในเฮือนก็ตกใจเห็นแมงทุกคน จังแมวมาแต่สายทุกคนมาอยู่เหือนน้องหลานอะอยู่กันสองสองตัวทุกคนทั้งลูกทั้งแม่อันนี้ก็สิเป็นแม่วันนทุกคนเนาะรู้สภาพหน้าตาโอ้ยแล้วจังมาแต่สายมาอยู่เนี่ยนะทุกคน,นตอนนี้กับสิเบเยร์โมงแล้วพี่น,อน้องเนอะลัองจากที่น้องหลาพาทุกคนไปรีวิวเส้นทางบอรบรรยากาศบอแหลวกะไปชมดอกไม้บอตอนนี้น้องหลากะหิวข่าวแล้วพี่น้องก <c> ะ <oughs> สิมานั่งกินข่าวอันนี้ก็เป็นข้าวพัดที่น้องหลาพัดแต่สาวรุ่นคนหน้าตามันกัสิบอดีแต่ว่ารสชาิมันรับรองว่าดีแฮงสั่น มากินข้าวน้ำก๋าด้วยพี่น้องแล้วกัอันนี้กัสิเป็นอา่าในอันนั้นหมักทวดินกับอ่าหม้ในหมักมีทุกคนเนาะอันนี้ก็คือแปดสีของเฮาซื้อมาแต่เสาร์แล้วทุกคนแต่กินบลเบิดอันนี้น้องหลักสิมาก,กินต่อ,อก่อนอื่นเมื่อน้องหลักกัสิกินนําไปดสีกันก่อนก่อนเฮาสิมากินข้าวผัดกับในหมักหมักมีกับทวดินทุกคนอืมซ่บแพง ไพทีเมื่อยไพทียังก็มากินแป๊บสี่เลยเด้อพี่นอ้องมันจะเห็ดให่เฮาสดซื่นรสชาติเออโหน้องหลานรีวิวแป๊บสี่นะ <laughs> มากินข้าวกันพี่นอ้องกินข้าวกับข้าวผัดพี่นอ้องผัดไข่ดาวอ,อ,อยู่นเดียวกับจังสีเลยพี่นอ้องเอ้ย กินข่าวพุดียวหนังพุดยวสันเบ้าพุดียวอ <laughs> <c oughs> <c oughs> กินไรยกับอีนทุกคนต้องรายผิดชอไว้ก่อนนะครัผัดตรองรายที่กินทวดินครับหมักเมลแบบต้องร่าเพิ่งกินข้าวตอนประมาณเก้าโมงนะสิบเอ็ดโมงกับหิวอีกอก, <c oughs> กินแล้ว <c oughs> มาซานแสบแห้งมากินทวดินกันทุกคน ทพรดินที่แบบที่นี่เขาปลูกเองกันคนเขาปลูกเองนะทผัดินเนาะเต้าหู้หลักก็เอามาต้มกับอ่าใส่อะไรใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะมันคือเสแฉะคนคือบอันค,คือคนอื่นคนอื่นอะน,นะคิตคลายเนาะนันน่งหลับนั่งหลับตม้มเองนี่บมัคือข้าวต้มแะ้วทุกคนข้าวต้มคือคจังเสแซ่บ บ่อไร่บ่อไร่เลไปต้มไม้ยังทำสุกกว่าจังน้ื่อไหร่รู้สึกว่ามันเหมือนซีบอสุกนะในคุณน้องหลาซี่ไปต้มไม้อนจะขาวพี่น้องโอเคทุกคนในเมื่อเฮากินในมันบ่อไ้เฮาก็ต้องกินมากขนนี่คือมักมีเด้อมันมีหอม กินน้ำกันน้ำพี่นอ้องสุดสีรษมากินน้ำกันเด้อมากินบะหมี่หอมๆทุกคนอืมบะหมี่เนาะสุกแลวก้วทุกคนหน้าตามันก็สชีเลืองจังสีแหละหอมหนายอ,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 อยากกินแล้วอยากกินแล้ว,อ,กกลวอืมอ่อน ที่สบเขาออกที่สบออกผู้สาวหอมหอมแซ่แบๆวันนี้เอาสิพาทุกคนหลังจากที่เฮาแล้ว ไปเบิ่งสถานที่เนาะแล้วก็บ,บรรยากาศอยู่ที่นี่กาเด่นเด่นเท่ากับที่มาพาทุกคนกินมักมี่กันแวะสิพาทุกคนมากินมักมี่เนะาะเพราะว่าชีวิตน้องหลาาับสีกินในมักมี่ครับทอดินทุกคนมันกับบ๊อบซู๊ เอากะเลยพาทุกคนกินหมากมี่ม่นีกะค่อนข้างคนที่ตงทุกคนฝาหองหืมหืมทุกคนเลย ผ้าห้องหึมหึมเป็นตาอยากไปไต่กบมาป่นดิเป็นตาอยากไ,ไต่กบมาป่นด้พี่น้องเอ้ยนี่น้องหละกอะ พาทุกคนชมบรรยากาศชมมิวแล้วก็ชมส่วนดอกไม้แล้วก็พาทุกคนมานั่งกินหมากนี่กันนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้น้องหลกักการซีคอจบคลิปไว้ซ้ำนี่เนาะเรียวไหวพบกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมอะเป็นกำลังใจให้น้องหลกักด้วยการกดไลค์กดซับสไครต์แล,ล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะทุกคนเนาะโอเคมื้อนี้น้องหลกักการซีคอสโตไปก่อนได้ไหวพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย